นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 6 7 4 เลขชุด 2 ตัว 6 1 6 2 6 3 6 0 7 1 7 2 7 3 7 0 4 1 4 2 4 3 4 0 เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 2 5 3 ชุด 3 ตัว 8 3 5 6 5 0 0 1 3 เลขชุด 2 ตัว 5 2 2 5 5 6 6 5 5 0 0 5 3 1 1 3 3 5 5 3 3 6 6 3 จอมขมังเวทงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 5 ชุด 2 ตัว 50 56 58 ชุด 3 ตัว 458 ล่างให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวล่าง 03 23 83 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่นล่าง 5 เข้า 2 ตัวล่าง